สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรียนคณิตกับคุณครูเบญจะมาเรียนเรื่องการวัดน้ำหนักตัวค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวของนักเรียนเองเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ การวัดน้ำหนักตัวหรือการชั่งน้ำหนักตัวของนักเรียนนั้น จะมีเครื่องชั่งอยู่ 2 แบบนะคะ แบบแรกนะคะจะเป็นการชั่งน้ำหนักตัวแบบเข็มค่ะ จะเป็นแบบเข็มให้เราอ่านนะคะ กับแบบที่ 2 ค่ะ จะเป็นแบบอะไรคะนักเรียนเป็นแบบตัวเลขนะคะ แบบนี้จะมีตัวเลขให้เห็นเลย อันนี้ก็จะเป็นเข็มก็จะอ่านค่อนข้างยากหน่อย จะละอ่านคล้ายๆกับตาชั่งเหมือนกันนะคะ ตาชั่งสปริงที่นักเรียนใช้นั่นเองนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะนักเรียน ตัวอย่างแรกค่ะนักเรียนสังเกตไหมคะ ตาชั่งที่ครูให้เป็นตาชั่งแบบเข็มนะคะนักเรียน เรามาดูกันค่ะว่าเด็กชายปราชโดหนักเท่าไหร่ค่ะ มาดูกันค่ะอันแรกสังเกตไหมคะว่าเหมือนเดิมเลยมันเลยเลขอะไรมาคะนักเรียน เลยเลข 18 แต่ยังไม่ถึงเลขอะไรคะ 19 ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเด็กชายปาชโดหนักกี่กิโลกรัมคะนักเรียน 18 กิโลกรัมค่ะ เดี๋ยวขอคุณครูเขียนก่อนเนาะ18 กิโลกรัมนะคะ แล้วกี่ขีดคะนักเรียนครูเขียนคำว่าขีดรอเลยแล้วกัน กี่ขีดวิธีการนับค่ะ เราก็เริ่มนับจาก 18 อันนี้คือ 18 ใช่ไหม เราก็ต้องนับตรงนี้เป็น 1 นะคะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ ดังนั้นเด็กชายปาชโดมีน้ำหนัก 18 กิโลกรัม 6 ขีดนั่นเองค่ะนักเรียน เดี๋ยวลองไปดูน้ำหนักของเพื่อนในห้องกันนะคะ มาแล้วค่ะนักเรียนน้ำหนักของเพื่อนในห้องคนแรกนะคะ ชื่อว่าเด็กชายพัชรพลนะคะ เอ๊ะ เด็กชายพัชรพลหนักเท่าไหร่ดูค่ะ เพื่อนบอกว่า ในตาชั่งเขียนว่า 30.6 kg ย่อมาจากกิโลกรัมนะคะนักเรียน ดังนั้นค่ะ ตัวหน้านะคะ ตัวหน้าตรงนี้จะเป็นกิโลกรัม ตัวหลังตรงนี้จะเป็นขีดค่ะ ดังนั้นเวลาตอบเราจึงตอบว่าเพื่อนนะคะหนัก 30 กิโลกรัม 6 ขีดค่ะ ดังนั้นพูดพร้อมกันค่ะ เด็กชายพัชรพลหนัก 30 กิโลกรัม 6 ขีดค่ะ ต่อไปค่ะ ใครจะเป็นคนต่อไปเอ่ย ตึ้งหนึ่ง คนนี้ค่ะ เด็กชาย ยานวัฒน์ใช่ไหมครูอ่านถูกหรือเปล่า เด็กชายยานวัฒน์หนักเท่าไหร่คะ 31 กิโลกรัมค่ะ กี่ขีดคะ 8 ขีดถูกต้องค่ะนักเรียน ไปดูคนต่อไปเลยค่ะ ตะนาวใครเอ่ย คนนี้ค่ะ เป็นเพื่อนผู้หญิงของเราชื่อว่าวรัญยลักษณ์ใช่หรือเปล่าครูอ่านถูกไหมวรัญยลักษณ์นะคะ น้ำหนัก 29.5 กิโลกรัม ดังนั้นถ้าแยกออกมาแล้วแยกได้เท่าไหร่ตอบพร้อมกันเลยค่ะ กี่กิโลกรัมคะ เก่งมากค่ะ 29 กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะ 5 ขีดค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูเพื่อนคนต่อไปกันเลยค่ะ เพื่อนคนต่อไปค่ะ ชื่อดีเลนค่ะ ดีเลนหนักเท่าไหร่คะ 29.5 กิโลกรัมค่ะ เอ๊ะ 29.5 กิโลกรัม ดังนั้นตอบพร้อมกันเลยค่ะ กี่กิโลกรัมกี่ขีดคะนักเรียน เก่งมากค่ะ 29 กิโลกรัม กี่ขีดคะ 5 ขีดค่ะ ต่อไปค่ะ คนต่อไปคือใคร คนสุดท้ายแล้วค่ะ ตึงตึงตึง ชื่อว่าเพื่อนชื่อว่าอะไรนะ กนกรดาค่ะ กนกรดาหนัก 27.3 กิโลกรัม ดังนั้นหนักกี่กิโลกรัมคะนักเรียน เก่งมากค่ะ 27 กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดคะ 3 ขีดค่ะ เป็นไงคะ ได้พบปะเพื่อนๆกันแล้ว รู้สึกคิดถึงเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่า ต่อไปค่ะ คนสุดท้าย มีคำถามแหละว่าคุณครูหนักเท่าไหร่ ลองไปทายกันดูนะคะ ว่าคุณครูหนักเท่าไหร่ ใบให้ว่าไม่มีเศษขีดค่ะ คุณครูหนักพอดีเป๊ะๆเลยไปลองทายกันมานะคะ หวังว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งถูกทุกข้อนะคะ บ๊ายบายค่ะ